เอาสีเราวาน
กระจกที่เขามาติดตั้งวันนี้ก็เฮ็ดใส่บ่นี่
12 บาท
เอาเขาก็มีความหวังนี่แหละเนาะ
โอ้ธรรมดาเลย
ผู้ใดสิบ่มีความหวัง
ขอจด12 บาท
ปาดออกเลย เนี่ยไม่
ให้นายกยุนเป็นรถ ตรงปูนก็จะทำความสะอาดและทำสีใหม่นะครับ ตรงร่องนี้ก็จะทำตะแกรงระบายน้ำ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับเสร็จแล้ว สวยงามมากครับ ดูดีมีราคา